สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูขนมหวานที่ห้ามพลาดใน LAWSON กันค่ะ ตามมาเลย LAWSON ที่เรามาในวันนี้นะคะ เป็นสาขาพระราม 9 ค่ะ การเดินทางนะคะสามารถขึ้นมาจาก MRT เลี้ยวเข้าตรงเมโทรมอลล์ก็จะเจอเลยค่ะ LAWSON มีหลายสาขามากๆนะคะ สามารถเลือกไปในสาขาที่ใกล้บ้านได้เลยค่ะ สะดวกมากๆเลย
นี่นะคะมันก็จะมีสองรสแต่ส่วนตัวเราเองชอบกินรสนี้มากแบบมากเพราะว่าส่วนตัวคือชอบกินถั่วแดงมากๆอันนี้นะคะก็จะออกหวานๆหน่อยแบบไม่หน่อยหรอกก็หวานมากอยู่ เราจะไปจ่ายเงินกันค่ะ
ดังโง่ตัวนี้มีราคา 29 บาทค่ะ บางช่วงนะคะก็จะลดเหลือชิ้นละ 25 บาทค่ะ
น้องข้างชอบกินมาก
บรรยายหน่อยบรรยายหน่อยเป็นยังไง
อร่อยมากเลยอะ ไม่ได้กินนานแล้ว ที่แปลว่าอาทิตย์ที่แล้ว